น้ำเน่าเสียที่ไหลอยู่ภายในดินในพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมของบริษัท SJC Shipping จำกัดในตำบลบ่อกวางทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมต้องสั่งปิดโรงงานแห่งนี้หลังจากเข้าตรวจสอบพื้นที่ตามที่ชาวบ้านร้องเรียนไปซึ่งก่อนหน้านี้ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมเคยสั่งปิดชั่วคราวเพื่อให้ทางโรงงานปรับปรุงโรงงานดังกล่าว
ที่เราเริ่มร้องเรียนก็คือกลิ่นเหม็น เหม็นมาก แล้วก็จะเหม็นแล้วเขาจะทำงานในเวลากลางคืน แล้วเราทีแรกเราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร จนเรามั่นใจจากคนพื้นที่อื่นมองมาว่า ตรงนี้คือสระที่เขากบแล้วนะ ตรงเนี้ยที่เขาปล่อยออกมา มันจะมีฝ้าฟันฝ้าขาวๆขึ้น เหมือนไอน้ำอะไรสักอย่าง การพูดคุยกับเจ้าของโรงงาน เราก็คุยกับเขาหลายครั้ง ให้เขาแก้ไขปรับปรุง แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร ก็มีขนของเข้าอย่างเดียว
ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นโลหะที่พัดออกมาจากบริเวณโรงงานแห่งนี้ซึ่งผู้ดูแลโรงงานระบุว่าพื้นที่ด้านนอกโรงงานปล่อยให้บริษัทจงไทรีไซเคิลใช้สำหรับรีไซเคิลแผงวงจรไฟฟ้าโดยบริษัทจงไทจะเป็นผู้ดำเนินการเอง
ข้างหลังนี่คือ มันเป็นส่วนของที่อีกบริษัทหนึ่งมาเช่าพื้นที่ของเรา
ครับ
แต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท HJC
ก็คือข้างหลังพี่ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำอะไรกันอยู่
ไม่ทราบว่าเขาทำอะไรยังไงไม่ทราบค่ะ แต่ก็เกิดว่าในส่วนของ HJC คือส่วนที่ล้อมกำแพงนี่คือของบริษัทเรา
แล้วพี่สังเกตเห็นความผิดปกติอะไรบ้างไหมด้านหลัง
ความสังเกตนี่คือว่า เหมือนกับทำนองทั่วไปคือเราอยู่เราก็มันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา เราก็ไม่มีสังเกตอยู่แล้วไงคะ
กากของเสียที่อยู่รอบพื้นที่โรงงานทั้งหมดได้จากการสกัดจากน้ำชุบโลหะเพื่อคัดแยกนำตะกอนที่ได้ออกมาอบแห้งและนำไปส่งขายต่อที่ประเทศจีนและไต้หวันส่วนกากของเสียที่ได้รับทางบริษัทจะนำไปทำลายด้วยตนเองซึ่งถือเป็นความผิดเพราะโรงงานแห่งนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำลายกากของเสียโดยต้องนำส่งไปยังโรงงานประเภท101ซึ่งได้รับอนุญาตให้ทำลายได้
มีความชัดเจนนะครับว่าโรงงาน HJC Shipping นะครับ Thailand เนี่ยมีการ ปฏิบัติที่ผิดกฎหมายอยู่ด้วยกัน 2 เรื่องด้วยกันนะครับ ก็มีการนำเอาตัวสิ่งปฏิกูลที่ใช้แล้วเนี่ยมาทิ้งในพื้นที่นี้ จากการที่เราไปขุดนะครับดินดูขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็พบว่าตัว องค์ประกอบของสารเคมีทั้งหลายเนี่ย ที่อยู่ในใต้ดินกับที่อยู่ในโรงงานเนี่ยนะครับเป็นองค์ประกอบเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจนะครับว่าหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามีการลักลอบนำเอาสิ่งปฏิกูลที่ใช้แล้วนะครับจากโรงงาน HJC เนี่ยมาทิ้งในพื้นที่ของตนเอง
เดิมโรงงานแห่งนี้เจ้าหน้าที่เคยสั่งปิดชั่วคราวเพื่อให้ทางโรงงานดำเนินการปรับปรุงตามระเบียบของพระราชบัญญัติโรงงานแต่หลังจากเจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจสอบและพบหลักฐานที่ชัดเจนจะได้ทำการสั่งปิดโรงงานแห่งนี้โดยไม่อนุญาตให้ประกอบกิจการต่อไป เจษฎานภาพรถ่ายภาพกันตินันโชติประสิทธิ์ข่าว5หน้า1รายงาน